สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องเครื่องวัดความจุของแบตเตอรี่ขนาด 150 วัตต์ รองรับแรงดันสูงสุดได้ถึง 150 โวลต์ และสามารถทดสอบแบตเตอรี่ได้สูงสุดถึง 10 แอมป์นะครับ แต่ว่า ก็จะมีเงื่อนไขด้วยว่าผลคูณของแรงดันและกระแส จะต้องไม่เกิน 150 วัตต์ตามสเปคของตัวเครื่องนะครับ และถ้าแบตเตอรี่ที่นำมาทดสอบเนี่ยมีแรงดัน 120 โวลต์ขึ้นไป โวลต์คูณแอมป์จะต้องไม่เกิน 60 วัตต์เท่านั้นครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเครื่องอาจจะเสียหายได้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเนี่ยซื้อมาในราคาเพียงแค่ 500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ เมื่อเทียบกับ ลักษณะตัวเครื่องแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็จุดสังเกตของความถูกของมันนะครับ ก็คือว่ามันจะไม่มีสายวัดอุณหภูมิมาให้ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะดูผลออนไลน์ผ่านบลูทูธได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนสายปากคีบแบบนี้นะครับ จะต้องจัดหาเองนะครับ โดยผมเนี่ยก็ซื้อสายคีบแบตนะ จากทาง Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ปลายสายเดิมของมันเนี่ยก็จะเป็นหางปลาแบบวงกลมนะ แล้วผมเนี่ยก็มาตัดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น หางปลาแบบก้ามปูแทนนะครับ ปึ๊บอย่างนี้เนาะนะครับ ผมก็ปัดกีแล้วก็ ไล่ตะกั่วเข้าไปนะครับ ปึ๊บโอเค ประมาณนี้เลยปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ แล้วส่วนคู่มือการใช้งานเนี่ยก็ไม่มีเอกสารมาให้เช่นกันนะครับ เราจะต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ ของทางผู้ผลิตเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง เว็บที่ผมซื้อเนี่ยเขาก็จะมีลิงก์มาให้นะครับ ให้เราตามเข้าไปดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็ ประมาณนี้เลย โอเค ถ้างั้นนะครับ เราก็มาเสียบปลั๊กกันเลย อย่างนี้เนาะ ผมก็เสียบเลย ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลย ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ปุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือว่าบวก ปุ่มเซต ปุ่มลบ แล้วก็ปุ่ม on off นะครับ ตรงกลางก็เป็นหน้าจอสี TFT นะครับ 1.77 นิ้วนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีขั้ว ทั้งหมดอยู่ 4 ขั้วนะครับ ก็คือว่าเป็นแอมป์บวก โวลต์บวก โวลต์ลบ แอมป์ลบนะครับ โดย นะครับกลุ่มขั้วบวกเนี่ยก็จะต่อถึงกันเลยนะครับ จากทางคู่มือที่เขาบอกมานะครับ แล้วก็ กลุ่มของโวลต์กับแอมป์ลบเนี่ยก็จะต่อเข้าหากันเลยด้วย หางปลาแบบก้ามปูที่เราทำไว้นะครับ เพื่อให้มันถึงกันเนาะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของหน้าจอสักนิดนึงนะครับ ก็คือว่า นะครับในส่วนแรกของหน้าจอนะครับ ก็โวลต์แอมป์วัตต์ตัวใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงค่าโวลต์ค่าแอมป์ค่าวัตต์ของตัวแบตเตอรี่ที่เอาไปคีบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นค่า capacity ที่เราต้องการจะรู้นะครับข้างล่างก็เป็นมิลลิวัตต์อาวนะครับ แล้วส่วนของ off ตรงนี้ก็คือเป็น status นะครับ ก็คือว่าตอนนี้เป็น off อยู่ก็คือว่ายังไม่มีการ test นะครับ แล้วก็กรอบเซตตรงนี้นะครับ คือเป็นจุดที่เรา จะต้องตั้งค่าเลยนะครับว่าเราจะ test แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หรือว่าเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต นะครับ ซึ่งค่าแรงดันที่เราจะหยุดเนี่ยจะแตกต่างกันเนาะ แล้วก็ ส่วนของแอมป์เนี่ยก็คือว่าเราจะ discharge เนี่ยที่กระแสกี่แอมป์นะครับเรากำหนดได้จนถึง 10 แอมป์อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ ส่วนนี้คือเป็นแสดงอุณหภูมินะครับ แล้วก็บรรทัดล่างสุดเนี่ยก็เป็นเวลานะครับ เราสามารถที่จะ limit เวลาได้เช่นกันนะครับ เช่นเราจะ test แค่ 10 นาทีอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน หรือถ้าเราให้มันเป็น 0 0 0 0 แบบนี้เลยเนี่ยก็คือไม่ limit เวลานะครับ คือว่าเราจะให้มันทดสอบจนกระทั่งแรงดันต่ำถึงที่เราตั้งเอาไว้เลย แล้วก็ให้มันจบนะครับ นะครับ ส่วน หน้าเมนูในส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทดลองไปด้วย แล้วก็จะอธิบายไปในตัวอย่างเลยนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ผมก็จะทำการนะครับ ทดสอบนะครับ เซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 3.2 โวลต์นะครับ ตัวนี้เขาก็ นะครับบอกว่าเป็น ที่มีความจุประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ ถึง 5,500 นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลย step แรกของผม ผมก็ต้องทำการชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ โดยในที่นี้ผมจะใช้นะครับเป็น power supply นะครับในการที่จะชาร์จนะครับปึ๊บนะครับเป็นเครื่องนี้เนาะ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 3.2 โวลต์เนี่ยแรงดันในการชาร์จเนี่ยก็จะประมาณ 3.65 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมก็จะชาร์จ ประมาณ 1 แอมป์โอเค ผมก็นะครับคีบเลย ปึ๊บนะครับขั้วลบสีดำนะครับ ส่วนขั้วบวกเป็นสีแดง ปึ๊บผมคีบแล้ว ทีนี้ผมก็จะปล่อยไฟแล้วนะครับ ถ้าผมปล่อยไฟปุ๊บ ก็ แรงดันเนี่ยก็น่าจะตกลงนะครับ โอเค ผมก็ ปล่อยเลย นะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่านะ ผมปล่อยแรงดันชาร์จแล้วเนี่ยนะครับ แรงดันเป็น 3.65 เท่ากับที่ตั้งเลยนะครับ ก็แสดงว่าแบตตัวนี้น่าจะใกล้เต็มแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยมันต้องตกลงนะ แล้วเวลามันใกล้เต็มเนี่ยมันถึงค่อยขึ้นมา เท่ากับที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนกระแสเนี่ยอยู่ที่เพดานนะ 1 แอมป์นะครับ ถ้ามันจะเต็มเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงนะครับ แล้วถ้ากระแสมันลดลงถึงประมาณ 0.1 แอมป์ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะถือว่ามันเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็ นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้กระแสเนี่ย จาก 1 แอมป์เต็มเพดานเนี่ยก็จะเริ่มลดลงมาแล้วนะครับนะครับ ค่อนข้างลงมาอย่างรวดเร็วเลย นะครับ ถ้ามันลงมาถึงประมาณ 0.1 แอมป์เนี่ยผมก็จะถือว่ามันเต็ม นะครับ ตอนนี้กระแสในการชาร์จเนี่ยลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่านะครับว่ากระแสในการชาร์จเข้าไปในตัวแบตเนี่ยน้อยกว่า 100 มิลลิแอมป์แล้วนะครับ ผมก็ถอดเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค นะครับ ทีนี้ นะครับผมก็นะครับคีบแบตเลยนะครับ ผมก็นะครับคีบเลยปึ๊บโคลบนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บผมคีบเลยนะ ทีนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับแรงดันเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับเป็นแรงดันของแบตเตอรี่ปัจจุบันนี้เลยนะครับที่ 3.6 โวลต์นะครับกระแสยังไม่มีการจ่ายเนาะวัตต์ก็ยังไม่มีการนับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้เราทำการนะครับทดสอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนาะนะครับค่าแรงดัน minimum เนี่ยของแบตชนิดนี้นะครับก็คือ 2 โวลต์หรือว่าถ้าปลอดภัยเนี่ยก็ 2.5 โวลต์ก็ได้นะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยตั้งเอาไว้แล้วนะว่าเป็น 2.5 โวลต์นะครับและวิธีการตั้งนะครับก็สามารถทำได้โดยนะครับดับเบิลคลิกที่ปุ่มเซตนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าแรงดัน 2.5 โวลต์เนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะครับ เราก็สามารถกดบวก กดลบได้นะครับ ต่อไปนะครับ กดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เพื่อจะมาตั้งค่ากระแสการ discharge นะครับ ก็ตอนแรกผมตั้งไว้ที่ 3 แอมป์นะ แต่ว่าทีนี้ผมจะลองนะครับ ตั้งไว้ที่ 1C เลยนะครับ ก็ประมาณ 5 แอมป์เนาะ ผมก็กดบวกเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้เลย ต่อไปผมก็กดเซตอีกครั้งนึงนะครับ มันก็จะเลื่อนไปที่จะกำหนดเวลาการทดสอบไหมนะครับ อันนี้ผมไม่นะ ผมก็ให้มันเป็น00ไปเลย ผมก็ผ่านไปเลยนะครับ ปึ๊บ เป็นอันเสร็จการ setup ในเรื่องของการ ทดสอบ capacity นะครับ ของแบตชนิดลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มทดสอบเลยนะครับ โดยการกดปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ 1 ครั้งเพื่อเป็นการเริ่มนะ ตึ๊ก โอ้โห นะครับ ผมเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่านะครับ กระแสนะครับ discharge ที่ 5 แอมป์เลยนะ ค่า capacity เริ่มนับแล้วนะครับ เวลาเริ่มนับนะครับ ขึ้นทีละ 1 นาทีนะครับ สถานะ on นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ นะครับ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ 2 นาทีแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 9 นาทีถึง 10 นาทีนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม on off อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจบการทดสอบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูเลยนะครับ ที่ 10 นาทีเนาะ ผมกดหยุดนะ ปึ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้น หน้าจอ report มานะ ว่าV stop ผมเนี่ย 2.5 โวลต์นะครับ แล้วก็ นะครับ ได้ capacity เนี่ยที่ 850 มิลลิแอมป์อาวนะครับ ใช้เวลาไป 10 นาที แบบนี้นะครับ เมื่อผมกด on off อีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะกลับสู่หน้าหลักนะครับ ปึ๊บ นะครับ ค่าความจุเนี่ยก็ยังคงค้างไว้อยู่นะ มันจะสะสมไว้ ทีนี้ถ้าผมกดเริ่มต่อนะ ปึ๊บ นะครับ เวลานะครับ ก็จะเดินต่อนะ ความจุก็จะเก็บต่อนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ 12 นาทีแล้วนะครับ จะเห็นว่าความจุและเวลาเนี่ยยังคง นับต่อเนื่องเนาะ ผมจะหยุดอีกครั้งหนึ่งนะ หยุดปุ๊บ นะครับ เรามาดูที่หน้า report เลยนะครับ เราจะเห็นว่า report ในครั้งนี้จะได้แค่ 2 นาทีนะครับ ก็แสดงว่ามา report เฉพาะจากสตาร์ทจนถึง stop ของแต่ละช่วงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันโชว์มาว่าช่วง 2 นาทีนี้ได้ 479 มิลลิแอมป์อาวนะครับ อันนี้ผมลองออกไปนะครับ หน้าหลักปุ๊บ จะเห็นว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นเวลารวมอ่ะมันไป 12 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็ความจุ capacity รวมตอนนี้มันอยู่ที่เป็นพันแล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าหน้า report อ่ะเป็นการ report ในช่วง start จนถึง stop ในแต่ละครั้งนะครับครับโอเคผมก็สตาร์ทต่อเลยนะครับ นะครับ เวลาเดินต่อนะครับ ความจุก็จะตอนนี้ก็ 1,000 กว่ามิลลิแอมป์อาวแล้วนะครับ ก็ยังคงนับต่อไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะไม่หยุดแล้ว ผมจะปล่อยให้มันนะครับทำการทดสอบเนี่ยไปจนกระทั่งแรงดัน นะครับของแบตเนี่ย ลงไปถึง 2.5 โวลต์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองวัดกระแสจากมิเตอร์จริงๆนิดนึงนะครับ ว่ามัน discharge 5 แอมป์จริงไหมนะ ผมก็จะวัดแอมป์เลยว่ามันได้5แอมป์จริงไหมเนาะ ปึ๊บ ก็วิ่ง 5 แอมป์จริงนะ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็ทดสอบความจุของ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต เสร็จแล้วนะครับ ก็นะครับ จะเห็นว่านะครับ ได้ความจุเพียงแค่ 3,768 มิลลิแอมป์อาวเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง 5,000 นะ ใช้เวลาไป 45 นาทีนะครับ ถ้าผมกด on off อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ นะครับ จากเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามันได้ 3,000 กว่าเนาะ แต่ว่าการทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมมีการ start stop หลายครั้งนะครับ จึงทำให้หน้า report เมื่อสักครู่นี้มันได้เวลาและได้ความจุเพียงแค่ 3,000 กว่า มิลลิแอมป์อาวนะครับ แต่ถ้าเป็นความจุรวมทั้งหมดเลยที่ผม start stop start stop ไปสรุปแล้วนะครับ ความจุจริงนะครับ ได้ที่ 4,797 มิลลิแอมป์อาวนะครับ ใช้เวลาจริงทั้งหมดไป 57 นาทีนะครับ ก็เกือบ 1 ชั่วโมง นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าก็ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับ เพราะว่าผม stop ที่ 2.5 โวลต์เนาะ ถ้าเกิดว่าเอาแบบ เป็นค่า minimum discharge voltage จริงๆเนี่ย หรือค่าแรงดันต่ำสุดจริงๆนะครับ จะอยู่ที่ 2 โวลต์นะ ถ้าผมตั้งเป็น 2 โวลต์เนี่ย ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะถึง 5,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะนะครับ test แบตเตอรี่ ตัวอื่นๆนะครับ เราก็จะต้องทำการเคลียร์นะครับ หน้าจอหลักตรงนี้ให้เป็น 00 ซึ่งมีวิธีการทำก็คือว่ากดปุ่มเซตนะครับ ค้างไว้ 6 วินาทีนะครับ ผมก็กดเลย นะครับ ก็จะเกิดหน้าเมนูขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็กดเซตลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ มาที่เคลียร์นะครับ แล้วผมก็กดปุ่มบวก1ครั้งนะครับ ปึ๊บ มีรูปโอเคขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผมก็กด exit เนอะแล้วผมก็กดบวกเพื่อออกไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าค่าความจุมิลลิแอมป์อเนี่ยมิลลิวัตต์อเนี่ยเป็น0แล้วนะครับ เวลาเป็น0แล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ผมก็จะทดสอบนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนบ้างนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะ โอเค การทดสอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ย ผมก็มีนะครับ เป็นรางถ่านแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งจะ มี4ขั้วนะครับ เหมือนกันเนาะ ผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค ผมก็ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะ ผมก็ ปึ๊บ นะครับ จะเห็นว่านะครับ แรงดันก็ขึ้นแล้วครับที่ 4.2 โวลต์นะครับ โอเค ถ้างั้นเนี่ยตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ จะลองตั้งแรงดัน stop ไว้ที่ 2.5 โวลต์ไว้ที่ค่าเดิมเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเนี่ย จะไม่ได้ทดลองวัดความจุให้จนเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสักนาที 2 นาทีนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะลองนะครับ ตั้งกระแส discharge ไว้ที่ 10 แอมป์เลยนะ เพราะว่านะครับ ไอ้ตัว wave cell ตัวนี้มันสามารถที่จะนะครับ discharge ได้ถึง 15 แอมป์เลยนะครับ ผมก็จะตั้งกระแสไว้ที่ 10 แอมป์นะ เดี๋ยวผม double click ที่เซตนะครับ แล้วผมก็ กดมาที่กระแสนะครับ ผมก็จะเพิ่มเป็นปึ๊บ 10 แอมป์แล้วนะครับ ตั้งกระแสไว้ที่ 10 แอมป์แล้วนะ ผมก็ต่อไปเลย ไม่ตั้งเวลาเนาะ 2 นาทีนะครับ อันนี้ผมเอาแบบระบุเวลานะ โอเค เราก็ ปึ๊บ โห กระแส discharge ที่ 10 แอมป์แล้วนะครับเนี่ย ก็ไม่ร้อนนะ โอเค เรามาดูอุณหภูมิกันนิดนึงเนาะ ปึ๊บ โอ้โห เป็นไงครับถ่าน สายไฟก็ร้อนอยู่นะ ก็ แบตนะครับก็ถือว่ามีอุณหภูมิอุ่นนิดหน่อยนะ ก็ถือว่าอุ่นนะ แบตเตอรี่เริ่มอุ่นๆนิดๆนะครับจากเมื่อสักครู่นี้เรา test ที่ 5 แอมป์ ของลิเธียมฟอสเฟตเนาะมันจะไม่อุ่นเลยนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือ 10 แอมป์นะ 10 แอมป์เนี่ย โอเคอันนี้ครบ2นาทีแล้วนะครับ ครบ2นาทีแล้ว โอ้โหเป็นไง โอเคนะครับผมก็ ตั้งเวลาไว้ที่2นาทีนะแสดงว่ามันตั้งเวลาได้นะครับก็คือว่า discharge ที่ 10 แอมป์นะครับได้ capacity ไป330เนาะมิลลิแอมป์อาวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมไม่ test จนเสร็จนะครับเพราะว่าอันนี้คือก็ได้วิธีการใช้งานแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็ถือว่าขั้นตอนวิธีการใช้งานเครื่องเนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับโอเค ถ้างั้นเนี่ยผมก็ ขอจบการรีวิวนะครับ แกะกล่องนะครับแล้วก็ รีวิวการใช้งานด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยโอเคถ้างั้นผมขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้ครับโอเคครับ สวัสดีครับ